สบายดีทุกคน สบายดี Lanoy จะพาทุกคนไปเก็บดอกปีบเนาะ ทุกคนเคยเห็นบ่ดอกปีบนะ อยู่บ้าน Lanoy อันนี้บ้านข้างๆบ้าน Lanoy บ้านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนาะ มันหล่นหลายๆ เพิ่นก็เลยฮ้อง Lanoy ไปเก็บเอาเนาะ Lanoy ก็เลยไปเก็บเอา เบิ่งมันดอกหลายแท้หลายว่าเนาะ ปีกาย Lanoy ก็ไปเก็บแหละ แต่ว่าปีนี้มันกำลังดอกหลายอยู่ Lanoy ก็เลยไปเก็บอีก เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่ร้อนแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นกินบ่ไหว เพิ่นเอิ้น Lanoy ไปเก็บเอามากินช่วยเนาะ Lanoy ก็เลยมาเก็บกับหลาน <laughs> หลานก็อยากเข้ากล้องนำเนาะ <laughs> หลานสาว ดอกหลายแท้หลายว่าทุกคน จนเต็มต้นเลย เหลืองเอื้อเจื้อเลย เบิ่งแม เหลืองเต็มต้นเลยทุกคน Lanoy ไปเก็บมา มาเบิ่งแม Lanoy ได้บักหลายๆ เต็มซามเลย ตอน Lanoy ไปทำอิด Lanoy เอากระต่าไป กระต่าบ่พอ Lanoy ก็เลยมาเอาซาม ขากลับมาเต็มซาม <laughs> Lanoy ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างๆบ้านเนาะ Lanoy สิมาเฮ็ดเมนู ผู้ใดเคยกินบ่แกงดอกอันนี้นะ แกงดอกปีบนะ บางคนก็เอามาตากแห้งไว้ ไว้กินยามมันบ่มีซี้เนาะ เอามาแช่น้ำแล้วก็เอามาต้ม แต่ว่ามันจะรสชาติออกขมๆหน่อยหนึ่ง ดอกปีบนี่นะทุกคน ดอกปีบนี่นะ เพราะว่า Lanoy จะมาเฮ็ดเมนู แทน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  นี่คือปลาแห้ง <laughs> ทุกคน อันนี้คือปลาแห้งเนาะ ที่ว่า Lanoy เอาออกจากตู้เย็นมา Lanoy จะเฮ็ดแกงดอกปีบใส่ปลาแห้งทุกคนเนาะ Lanoy ไปเก็บดอก เก็บอันก้านมันออกก่อนเด้อทุกคนนี่ Lanoy เก็บก้านกับหลานสาวเนาะ เอาอันนี้ออก ເອົາเฮ็ดซะ <laughs> Lanoy ก็จะมาเอาอันนี้ออกเนาะ เอาอันก้านมันนี้ออก Lanoy ก็จะ
อันนี้ออก ว่าออก
แม่น อันนี้
แต่ว่าอันนี้ อันนี้ออกอ่ะ อันนี้ออกอ่ะ
เอาออกแบบนั้นเลย เอาอันนี้ออก ลูกก็เอาอันนี้ออก อันนี้ใส่
นี่ อุ้ย
นี่บ่ใส่
เอาใส่
โดย ก็เฮ็ดแบบนี้ แล้วก็เฮ็ดแบบนี้ แล้วก็เฮ็ดแบบนี้ นี่ พ่อออล่ามาแล้วเด้ พ่อออล่ามาแล้วเด้
นี่น่ะ
พ่อออล่ามาแล้ว เอ้า เสียงดังอีหยังก่อน อีหยัง อีหยัง
ເອົາມືດອນเด้อ
เอ้า บ่ซอยป้า
โอ้ ถ้วย อันนี้มันเປັນจังຊີ້เด้อ
อันนี้มันเປັນຈັ່ງຊີ້เด้อ เว้าไหม
นี่เป็นจังຊີ້ ນີ້
ເອົາອັນນີ້ອອກ ເອົາອັນນີ້ອອກ ວ່າແມ.
ເອົານີ້ອອກ.
ຟ້າຊິເຮັດຫຍັງກິນອັນນີ້ນະ? ຊິແກງໃສ່ປາ ວ່າແມ.
ແກງໃສ່ປາ.
ຟ້າໄປໂຮງຮຽນມາແລ້ວຫວາ?
ແມ່ນ.
ຟ້າແມ່ນລູກໃຜ?
ລູກຫຼານ.
ຟ້າແມ່ນຫຼານປ້າກ້ອນ ວ່າແມ.
ປ້າຕອນ.
ເວົ້າດີໆ ເວົ້າດີໆ.
ປ້າຕອນ.
ຟ້າແມ່ນຫຼານປ້າຕອນ. ຟ້າແມ່ນຫຼານປ້າກ້ອນ ລູກກໍວ່າ ຟ້າເປັນຫຼານປ້າ.
ແລ້ວໆທຸກຄົນ Lanoy ກໍຈະເອົາໄປລ້າງບາດນີ້ເນາະ ເພາະວ່າ Lanoy ແຍກແບບນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນອັນກ້ຳມັນເນາະ. ຜູ້ໃດເຄີຍກິນບໍ່ດອກອັນນີ້ນະ ດອກປີບນີ້ເຄີຍກິນບໍ່? Lanoy ກໍຈະເອົາໄປລ້າງ ອັນນີ້ Lanoy ກໍຈະເອົາໄປຖິ້ມເນາະ.
ລະຫວ່າງນີ້ Lanoy ກໍຈະມາໜຶ້ງເຂົ້າ ເຂົ້າໜຽວ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຽວ.
แกงออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ເປັນตาแซ่บบ่? ຕັກພ້ອມເສີບໄດ້ບາດນີ້ນະ.
มาเด้อทุกคน กินข้าวกับ Lanoy เด้อ มาเด้อ อ้าว คว่ำ ถ่ายมือเดียวแนวนี้แหละเนาะ <laughs> มาเด้อ กินข้าวกับ Lanoy เด้อทุกคน อาหารแซ่บๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ แกงดอกปีบใส่ปลาแห้ง แล้วก็มีอาหารหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อ กินข้าวกับ Lanoy เด้อ ขอบใจทุกคนเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ Lanoy ขอมกขอบใจหลายๆ เลย ขอบใจทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ Lanoy เด้อ ขอบใจหลายๆ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าจ้า ขอบใจเด้อ